นี่คือ บี ที เอส ศาลาแดงครับพี่น้อง บี ที เอส ศาลาแดงครับ รถไฟฟ้านี่กลับไปที่บางหว้าครับพี่น้องไปบางหว้าครับ อันนี้คือด้านเทิงของ บี ที เอส ศาลาแดง กาต้องขอกราบทักทายด้วยครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งฝั่งเนาะ วันนี้ผมกาจะขอพาพี่น้องมาย่างเที่ยวส้ม แลนด์มาร์คสุดฮอตของชาวต่างชาตินะครับ เพิ่นกาชอบไปถ่ายรูปนะครับ วันนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาส้มนะครับ อันนี้ก็เป็น บี ที เอส ศาลาแดง อันนี้เป็นด้านเตอร์พี่น้อง อ๋อ ลงมาแล้วก็จะเป็นร้านเทอร์เทิลเนาะ เป็นร้านเทอร์เทิลครับ ลงมาแล้วเราก็ไปทางขวามือครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆครับ ย่านนี้ก็เป็นย่านของคนรวยนะครับ พวกพ่อค้านักธุรกิจก็ จะมาอยู่ย่านสีลมนะครับ ตรงนี้เขาฮ้องว่าย่านสีลมครับพี่น้อง ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ จะเป็นชาวฝรั่งเนาะนี่ครับ รวมทั้งคนไทยครับ รวมทั้งนักเรียนนักศึกษาครับ เยอะจริงๆครับวันนี้ครับ ออกมาแล้วครับ อันนี้เป็นด้านนอกครับ ออกมาแล้วด้านขวามือก็เป็นสีลมคอมเพล็กซ์ สีลมคอมเพล็กซ์ ศูนย์การค้าสีลมคอมเพล็กซ์ครับ แต่วันนี้เป้าหมายของบารักก็คือจะพาไปจุดชมวิวครับ ซึ่งชาวต่างชาติชอบไปมากครับพี่น้องเพิ่นชอบไปถ่ายรูปนะครับ จะเป็นต้องเลิกขอให้พี่น้องมาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะขอพาพี่น้องเปลี่ยนแนวด้วยครับ มาเปลี่ยนภาพบรรยากาศเนาะ หลายคลิปก็ได้พาพี่น้องไปเที่ยววัดเที่ยวว่านะครับ แต่คลิปนี้ก็สิพามาส้มความงามของกรุงเทพมหานครนะครับ มาเบิ่งความรุ่งเรืองเนาะว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งย่านนี้ก็เป็นย่านคนรวยครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทางเชื่อมครับ อันนั้นเป็นด้านล่างครับพี่น้องนะครับ ด้านล่างก็ มีทั้งคนไทยมีทั้งชาวต่างชาติเนาะ ย่างเต็มนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นภาพยามค่ำ ด้านนี้ก็เป็นร้านกาแฟพันธุ์ไทยครับ กาแฟพันธุ์ไทย ก็มีน้องนักเรียน <laughs> ย่านนี้คนก็หลายนะพี่น้องนี่ครับ ย่านนี้คนเยอะจริงๆครับ มาสายรถไฟฟ้า ทั้งจะไปสยามทั้งจะไปทางบางหว้านะครับ ด้านพุ้นไปราชดำริครับ เลี้ยวซ้ายไปสามย่านครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์เกอร์คิง โอ้โห ด้านพุ้นไปสีลมซอยสี่ แถวดันเตอร์ก็ไหลสายไฟพี่น้องครับไหลสายไฟแล้วครับย่านสีลมครับ ไปอย่างต่อเนาะบัดนี้ มองที่ผมจะพาพี่น้องไปส้มกา เคยมาแล้วครับแต่เคยมาหลายปีแล้วครับพี่น้อง เออด้านนี้คืออะไรเนาะครับทำไมชาวต่างชาติมาถ่ายรูปล่ะครับ อันนี้เป็นสีลมซอยไหนเนาะครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นตึกสูงเนาะ ทางเสริมนี่ก็ เป็นทางเสริมไปรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สีลมพี่น้อง เป็นสถานีสีลมครับ ใกล้ถึงแล้วครับ จะเป็นอย่างไรเนาะครับแลนด์มาร์คสุดฮิตของชาวต่างชาตินี่ครับ ชาวต่างชาติทุกคนก็ต้องมาถ่ายรูปนะครับมุมนี้นะครับพี่น้อง ด้านพูนก็ แต่ก่อนด้านขวามือผมนี่ เป็นโรงแรมดุสิตธานีเนาะพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้เพิ่นก็สร้างใหม่เนาะ บ้างใหญ่ครับโอ้โหนี่ครับ ดุสิตธานีครับพี่น้อง อ๋อสูงใหญ่โตมากเนาะนี่ครับ โอ้โหนี่สวยจริงๆภาพยามค่ำครับ นี่พี่น้องมาถึงแล้วครับนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ มุมนี้ชาวต่างชาติชอบมาถ่ายรูปมากครับ เป็นสะพานไทยญี่ปุ่นเนาะ ไทย Japanese Bridge โอ้โห ด้านเทิงก็เป็นรถไฟฟ้า อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นสี่แยกศาลาแดงเนาะ ใช่ไหมเนาะครับ ก็น่าจะใช่พี่น้องอันนี้น่าจะเป็นสี่แยกศาลาแดงเนาะ โอ้โหสวยจริงๆภาพยามค่ำครับ ด้านพูนคือวันแบงคอกพี่น้องด้านพูนครับวันแบงคอก เอด้านนี้จะมีจุดให้ชมวิวไหมเนาะ ด้านนี้เป็นโรงแรมดุสิตธานี เป็นสร้างใหม่พี่น้องหมดแล้วครับป๊าติโท สูงมากครับ บ่าวรัฐว่าถ้าสร้างเสร็จตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คเลยพี่น้องเพราะว่าด้านพูนก็เป็นวันแบงคอกครับ โอ้โห น่าจะไม่เกินสองปีเนาะ ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับมาเที่ยวชมพี่น้อง อ๋อสวยจริงๆครับมุมนี้ครับ อันนี้ก็เป็นด้านเตอร์ครับ ด้านเตอร์ก็มีศาลเนาะนี่ครับเป็นศาลเจ้าครับ ด้านพุ้นก็เป็นศาล โอ้โห นี่พี่น้องมุมนี้ครับ สวยงามมากครับ โอ้โหนี่ครับ สีลมนี่ครับ สวยจริงๆครับ คนเต็มนะครับ นี่ครับมุมนี้ ชาวต่างชาติ ชอบมาถ่ายรูปครับ ว้าว สวยจริงๆภาพยามค่ำเนี่ยครับ โอ้โห แต่สภาพนี้บ่นั้นก็ไม่รู้ว่าสร้างปีไหนเนาะแล้วสร้างทำไมนะพี่น้อง หรือว่าสร้างเพื่อเสริมความสัมพันธ์หรอครับระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับ ก็มีธงชาติไทยและก็ธงชาติญี่ปุ่นครับ นี่พี่น้องเป็นชาวต่างชาติครับ ชาวต่างชาติชอบมามากครับมุมนี้ครับ ด้านนี้ก็เป็น ทางม้าลายเป็นแดงขาวครับ ตอนนี้เมืองไทยทางม้าลายเพิ่นก็จะสร้างแดงขาวครับพี่น้อง เมื่อหลายสิบปีก็เป็นแดงดำเนาะเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นแดงขาวครับ ก็เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ โอ้โห สวยงามมากครับมุมนี้ครับ ท้องฟ้ายามค่ำของกรุงเทพมหานครครับ ด้านพ้นเป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับพี่น้องด้านพ้นครับเป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ด้านนี้ก็เป็นห้างครับ เป็นโรงแรม โรงแรมคราวพลาซ่ากรุงเทพลุมพินีพาร์คครับ โอ้โห สวยจริงๆ ป๊าด เมืองไทยเมืองแห่งความเจริญเนาะ เมืองแห่งความรุ่งเรืองครับ เมืองไทยเดินหน้าเต็มพิกัดครับพี่น้อง เดินหน้าเดินหน้าพัฒนาเนาะเดินหน้าพัฒนาเต็มพิกัดครับ โอ้โห บ่าวนัดชอบมุมนี้จริงๆพี่น้องมุมนี้ครับ สวยงามมากครับ ไม่ได้อวยนะครับพี่น้องก็ต้องขอเชิญมาชมนะครับขอเชิญมาชมว่าจริงไหมครับ ถ้าไม่สวยชาวต่างชาติคงไม่มาถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้กามีคนยั้งไปยั้งมาเริ่มมองหน้าบ่าวนัดแล้วครับ สงสัยว่ามาดูอะไรเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย ตอนนี้คนเริ่มเหลียวเบื้องหน้าครับ สวยจริงๆ โอ้โหพี่น้อง มุมนี้ครับเข้าเบื้องเห็นตึกสูงครับ ด้านพ้นก็เป็นสวนลุมพินีครับ ด้านพ้นก็เป็นวันแบงคอกครับโอ้โหก็ต้องขอเชิญนะครับถ้าผู้ฟังก็ขอเชิญมาส้มนะครับแล้วก็ขอเชิญมาถ่ายรูปนะครับ แลนด์มาร์คที่ชาวต่างชาติชอบมานะครับพี่น้อง โอ้โห นะครับ ไม่สวยคงไม่มีคนมาถ่ายรูปนะครับ สวยจริงๆครับพี่น้อง ทางเสื่อม โอ้โห สุดยอดครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระพี่น้องคลิปนี้กะแค่ ตั้งเจอผ้าพี่น้องมาส้มแลนด์มาร์คที่ชาวต่างชาติชอบมากนะครับ ก็คือแยกศาลาแดงครับ ถ้าเผื่อว่างก็ขอเชิญนะครับขอเชิญมาถ่ายรูปนะครับแล้วก็ขอเชิญมาส้มนะครับ ว่าจริงไหมนะครับ นี่พี่น้องนี่ครับ ถ้าไม่สวย ชาวต่างชาติไม่มาแน่นอนครับ โอ้โห บ่าวนัดไม่อวยนะครับ ว้าว คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจกะขอฝากหน่อยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสวัสดีเด้อสวัสดีครับ สวยจริงๆ